ไม่เอาแล้วนะ สีฟ้า ไอสิบห้าอืมเอาเอาแบบ
ไม่ไม่เอาแล้ว
หรูหราหมาเห่าเลยนะ เอาจัดให้อีกวงเงินหนึ่งไป เป็นของเราละสิบห้า Pro อืมฟรีดาวน์ กับพนัทหล่อๆแล้ววันนี้ <laughs> แกะเอง
นะครับ
แกะเลยแกะเลยของเราอืมไม่ต้องจ่ายแล้ว ไปสุด <laughs> โอเคครับ เออย้ายข้อมูลป่ะทำไอดีไหม ของเก่ามี iPhone ไหม
อืม
มีนะเอาใช้ไอดีเดิมนะ โอเค อ่ะ เปิดเลยครับ เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ โอเคเลยนะ เคยใช้พวก Pro Max Pro อะไรพวกนี้ไหมเคยใช้สามกล้องอยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว เอ็กซ์ เอส อะ X
อ๋อเหรอ โอ้โห
X S Max
มันกระโดดมาไกลมากเลยนะ <laughs> โอเค ผ่อนแค่สองปีนะ โอเค ติดฟิล์มให้แล้วดูข้างหลังหน่อยสีขาว เออ นะฮะ ของหนูใช่ไหมโอเค
บัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที